ดูไปเรื่อยๆเพราะนานแล้วเนี่ยในหมู่บ้านเนี้ยนะครับในบ้านดอนมูล ไม่ค่อยจะได้มาขายหรอกก็คือในส่วนใดส่วนหนึ่ง ห่างหายมานาน คือ พี่โอไม่มีเขตที่จะอยู่ไม่มีเขต ส่วนมากก็จะ ไปได้ทุกที่ ขออนุญาตครับผม ฮัลโหลฮัลโหล จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยครับ ลดให้วันนี้แพ็คละ90 บาทไปแล้ว บีทาเก้นจ้าบีทาเก้นกับโยเกิร์ตของบีทาเก้น ลดให้เหลือ90
โลหนึ่งจ้ะ
อันนี้ครับผมรวมกันให้เป็นลดรวม นะครับ รวมกันทั้งนมทั้งโยเกิร์ตเขาจัดแบบ plus sale จัด plus sale ลดล้างสต็อกให้ ถ้าเอา2แพ็คก็ลดให้เหลือ170 บาท
แพ็คเดียวจ้ะ
จัดโปรค่ะ นี่
รวมก็ได้
<laughs> นี่เจอลูกค้าเดิมที่เคยซื้อสมัยก่อน เพราะว่านานแล้วบ่ได้มาขายแถวนี้เนาะ
จ้ะ
เพิ่งจะมานี่แหละ แบงค์500ทำไงดีนี่ผมยังไม่มีทอนครับผมเพิ่งมา ขอเป็นเศษย่อยเศษครับผม
กี่บาทก็
90 บาท หรือว่าเติมให้เต็ม100ก็เอาโยเกิร์ตไปอีกถ้วยก็ได้จ้ะ <laughs> ไม่มีตังทอน ต้องบอกว่าเพิ่งจะมาบ้านแรกนะครับผม ออกจากศูนย์มาแล้วก็มาแถวใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ แถวบ้านเราแถวนี้น้ำไม่ท่วมเนาะ
มาท่วมทีนี่มาตรงนี้น่ะ
ฮะ
มากะ
เหรอ เว้ย นะฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรผมจะไปบนพญานาคไว้ ไม่ให้มาแถวนี้ ให้พญานาคช่วยครับผมจริงๆแล้วพญานาคเพิ่นช่วยได้ นะครับ คือสีสองลักษณ์เนี่ยแถวจังหวัดน่านเราจะมีสีท้าวอนันตนคราชอยู่ครับผม
90
ศรีสุทโธกับศรีสุวรรณเนี่ยเป็นพี่น้องกัน นะครับ แล้วนาคที่สร้างแม่น้ำน่านนี่ก็คือศรีสุวรรณ
แม่น
เนาะ ต้องบอกนาคศรีสุวรรณเนอะ บอกช่วยกรรมอย่าให้น้ำมาท่วมขึ้นถึงบ้าน แม่เนอะอย่างนี้
ไม่ได้อยู่บ้านนี่แหละแต่มาเจ้าอยู่
อ๋อเลยครับ
บ้านแต่อยู่เชียงกลางจ้ะ
ไม่เราอยู่ที่ไหนก็ตามจริงๆแล้วเราเพราะเราก็กลัวน้ำแต่มาเนี่ย ท่าน
ตอนมันท่วมกึ่งเนี่ยหันดัดเนี่ยนะ
ตั้งแต่แม่มาอยู่นี่ยังก็
ยัง
แสดงว่ามีบุญ
ช่วงที่2-3 วันก่อนเนี่ยก็ไปบ้านเพราะมันขึ้นมาเพ่แล้วเนี่ย
แสดงว่าบุญญาธิการสูงครับผมเป็นคนรู้อิ่มเอมอิ่มเอมคุณพ่อแล้วคุณพ่อนี่นะตอนนี้อายุเท่าใดแล้วนี่ 63 63นี่ปีกุลเนี่ยกะ
ปีกุล
เนาะ ปีกุลอุดมทรัพย์สมบูรณ์แล้วคุณแม่เหรอ
แม่56จ้ะ
56 ปีอย่างน้อยนี่
6 ปีมะเมีย
โอ้นะครับผม อุดมสมบูรณ์แต๊ๆพยายามอย่าขาดบุญเนอะ จ้าช่วงนี้นี่ งานแข่งเรือกำลังเริ่มกัน นะครับ คารวะพญานาคโอ้อันนี้รถใหม่เนาะ ซื้อมากี่เดือนแล้วนี่
ล้างไม่ชอบนะ ฮะ
ซื้อมากี่เดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วจ้ะ
หลายเดือนยังใหม่เหมือนออกมาวันแรกอยู่เลยเนาะ นี่ตัวนี้จะเป็นคู่แข่งของยามาฮ่าฟิน
เออจ้ะ
นะครับ นะยามาฮ่าฟินผมก็เพิ่งจะออกยามาฮ่าฟินวันที่1 ตุลาคมมานี่แหละครับผม
อ๋อ จ้ะ
เขาบอกว่าเป็นคู่แข่งกันเนี่ย รุ่นเนี้ยแล้วก็ทำมาเหมือนกัน
อืม
แดงดำเนี่ย
นั่นลูกลากเองจ้ะ ฮะอ๋อ
ก็เลยได้รถเก่าแฟนออกมาใช้งานครับผม นะฮะปกติจะใช้รถใหญ่วิ่ง <laughs> ประหยัดน้ำมันดีครับผม คือเราคุยความจริงเป็นสิ่งที่ นะครับมหัศจรรย์ ความจริง เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุด นะฮะ เริ่มต้นแล้ว แหกมานแล้วนะครับ นะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน นะ เดี๋ยวได้หน้าที่ขับละมอเตอร์ไซค์